โอเคฮะ เรามาอยู่กันต่อเกม 2 นะครับเนี่ย คราวนี้เปลี่ยน ability แล้วครับ เปลี่ยนมาใช้ Intel ที เจ็ดสิบ ล้วนๆเลยฮะ อ้าว อย่างนี้เลยฮะ เออเรียกแผนที่เดิมซะด้วยครับ เอาครับ มาดูกันครับ เอายังไงดีครับเกมนี้ ต้องมาลุ้นกันต่อนะครับว่าคุณโมลี่จะสามารถจะจะสามารถล้างแค้นได้ไหมฮะ เอาแล้วครับ ดูเหมือนว่าเริ่มเกมเริ่มเกมมาเลือก commander แล้วครับเยอรมัน เลือก Osttruppen ด็อกไทครับ เอาแล้วครับ อันนี้เป็นสายสแปม Osttruppen แน่นอนครับเกมนี้
You want something?
M G forty-two team is ready for action.
Make a little game out of it. There are no cowards here!
เอาละครับ ดูเหมือนว่ารัสเซียเพิ่งจะรู้ตัวแล้วครับว่าถึงเวลาที่ต้องออกจากบ้านแล้วครับ เพิ่งออกจากบ้านมาครับ ในขณะที่อีกฝ่ายครับเข้ามาถึงตรงนี้กันแล้วฮะ อีกฝ่ายครับกำลังเดิน
Soldiers ready.
กำลังค่อยๆย่องๆมา
This is our sector now.
Machine gun squad.
อ้าวเกมนี้ครับโซเวียตเปลี่ยนเกมแก้เกมเล็กน้อยครับเลือกที่จะออก sniper มาก่อนครับ เอาละครับ ทั้งสองฝ่ายต่างเปลี่ยนแนวทางการเล่นครับ Osttruppen หน่วยที่สองออกมาแล้วครับ
You have orders?
ตอนนี้ครับเลือกที่จะยึดตรงหน้าบ้านมันเลยครับ
H M G here.
Osttruppen here. We have captured a sector.
Your orders, comrades.
Sniper now available for duty.
เอาละครับ sniper มาแล้วครับ
Conscripts here.
Ready as we'll ever be.
ตอนนี้ครับ Osttruppen ครับหน่วยที่สามออกมาแล้วครับ งานนี้อาจจะเห็น Osttruppen สิบหน่วยก็เป็นไปได้นะฮะ
Red Army, at your service.
We have it.
เอาละครับผ่านไปสองนาทีกว่าครับ ยังไม่มีการยิงกระสุนอ้าวยิงแล้วครับ กระสุนนัดแรกครับ Osttruppen ครับอยู่ในบ้านครับ แต่ยิงคนสคริปไม่ค่อยเข้าเลยนะครับเนี่ย
Fresh conscripts have arrived.
เอาละครับ เอ็ม จี สี่สองครับตั้งป้อมยิงแล้วครับ ตายทันทีหนึ่งคนครับคนสคริป
The enemy is attempting to steal our sector.
ต์ครับ เอ็ม จี สี่สองครับอันนี้มันติดกล้องส่องกลางไกลหรือเปล่าเนี่ยแม่นเหลือเกิน ตายสองคนเลยนะครับเนี่ย
Yes.
เอาละครับตอนนี้ sniper ครับตั้งยิงแล้วครับ อ้าว เออ เลือดยังไม่ทันรถสักนิดนะครับวิ่งกลับบ้านไปแล้วครับวัด
Okay, that's the last one.
ผม payback over ไปแล้ว
Hard part will be keeping it.
โอเคครับ
ไปหมดเลย
ด้านซ้ายครับออตตูเป้นครับเข้ามาชิดครับ ออตตูเป้นเสียเปรียบเล็กน้อยนะครับออตตูเป้นอ้าว แต่ฝั่งโน้นเลือกที่จะกลับไปก่อนนะครับ ถ้า ออตตูเป้นเสร็จก่อนแล้วค่อยกลับก็ได้นะครับแบบนี้
We are losing a sector.
เออคุณโปครับคลิปอะไรยังไม่มาครับบอกด้วยนะฮะ
Da.
มาดูกันครับว่าเกมนี้รัสเซียจะทิ้งศักดิ์ศรีของตัวเองออกไปได้ไหมฮะหรือว่ายังจะซื้อ ที เจ็ดสิบ ต่อไปครับ
Osttruppen ready. Good work, Osttruppen.
เอาละครับโซเวียตครับมี มีน้ำมันพอที่จะออก scout car แล้วครับ
Osttruppen!
New units are ready to deploy.
เอาละครับ sniper ครับยิงครับ
Officers are now available for transfer to the front.
ยิง เอ็ม จีสี่สอง ตายไปหนึ่งคนครับแต่โดนเขายิงสวนมาแล้ว กลับแล้วครับ
อืม
Pioneers ready for anything! Ready as we'll ever be. Hilfswilliger here.
We are ready!
Our headquarters has been improved. We can now build light mechanized infantry.
ออตตูเป็นเวลาอยู่ในที่กำบังนะครับมันจะเพิ่มความแม่นยำขึ้นนะฮะ ตอนนี้ครับพยายามจะแฟงครับมาดูกันครับ ออตตูเป็นครับหนีกลับไปเลยครับไม่สู้นะครับ
Sniper here.
ถ้าใครทันยุคออตตูเป็น โอ พี นี่จะจะเกลียด commander คนนี้มากครับ ตอนนั้นนี่ออตตูเป็นนี่โหดร้ายเหลือเกินครับ เอาละครับออโต้เป็นครับหลบอยู่หลังกำแพงแล้วก็ยิงถล่มก็ใส่ conscript แล้วครับ conscript ตายลงไปแล้วหนึ่งคนครับ conscript พยายามวิ่งเข้าไปชิดครับ เอาละครับแต่ก็ยังตายไปอีกอยู่ดีครับ ออโต้เป็นครับจะทำ
The enemy is taking our territory.
ทันไหมฮะ conscript เหลือสองคนสุดท้ายแล้วครับจะกลับไหมฮะ จะกลับหรือเปล่ายังยังไม่กลับครับหมดหน่วย แน่นอนครับจังหวะ
Soviet H Q now includes a field hospital, but only for those who are seriously wounded.
นี้ ปาดลา ก่อนครับกลับบ้านช้า จังเลยครับ เอาละครับตอนนี้ออโตเปนครับเข้าที่กำบังอีกครั้งครับ
Infantry can now construct trenches to reinforce positions.
ต้องบอกเลยนะครับว่า ออโตเปนเข้าที่กำบังแล้ว conscript อย่าไปแหยมกับมันนะ
Ready! The enemy is on the offensive! We will tell our grandchildren of this day!
โอเคครับตอนนี้เวมัคครับสร้างฐาน mechanized เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็กำลังจะปั๊ม scout car ออกมาแล้วครับ scout car คันแรกจะออกมาในเร็วๆนี้แน่นอนครับ
How can we help?
You need engineers?
Area secure. Yes, comrade.
Conscript ครับตายลงไปเหลือสี่คนแล้วครับยังไม่กลับบ้านนะครับ
I suppose you need...
พยายามจะยึดน้ำมันเขาก่อนครับ แต่ตัวเองจะตายเอานะฮะยังยังไม่กลับครับ น่าจะลาก่อนแน่ๆฮะลาก่อนครับ
The enemy is encroaching on our territory.
Be brave, comrade!
อ้าว อ้าวดูเหมือนว่าจะรอดไปได้ครับ
You have a target?
เอาละครับ sniper ครับเดินมาตรงกลางแล้วครับ แล้วก็อำพรางตัวเรียบร้อยครับเอาละครับสองสองสองมาแล้วครับ sniper ครับวิ่งกลับบ้านเลยทีเดียวครับไม่เอาฮะ
Here come the Soviets! Our opponents are seizing a sector.
sniper ครับเกือบตายครับ
Your predecessor died a hero. We help? Hit more fucking target!
เอาละครับมีการใช้ supply drop zone แล้วครับเป็นน้ำมันครับที่ด้านซ้ายครับ เอาละครับผ่านไปจะแปดนาทีแล้วครับ มาดูความเสียหายกันดีกว่าครับ นี่ครับฝ่ายเวมัคครับสร้างความเสียหายได้ สองพันห้าร้อย กว่าแล้วครับในขณะที่รัสเซียยังสร้างความเสียหายได้แค่พันกว่าเท่านั้นครับ เอาละครับ conscript ครับพยายามลุมออตโตเฟนครับออตโตเฟนยังไม่กลับครับเอากลับแล้วครับ อีกฝ่ายมาเยอะเกินไปนะครับไม่ไม่น่าสู้เท่าไหร่ เอาละครับโมลี่ครับมีน้ำมันร้อยแปดถังแล้วครับ จะสร้างฐานทีเจ็ดสิบเลยหรือเปล่าหรือจะเปลี่ยนเกมครับ เปลี่ยนสไตล์การเล่นน่าจะดีนะ เอาละครับเวมัคครับแปดนาทีครับมีน้ำมันสองร้อยถังแล้วครับ
Now we have their attention.
เอาละครับ sniper ครับโดน เอ็ม จี สองยิงโกดอีกแล้วฮะ
Waiting order.
Enemy forces are securing our territory.
เอาละครับมีการ พยายามสร้าง battle plate สองแล้วครับเวมัส ตอนนี้ครับยังไงเอ่ย conscript ครับหนีกลับบ้านแล้วครับไม่สู้ครับ ผ่านไปเก้านาทีครับโซเวียตยังไม่ได้เลือก commander เลยครับ เอาละครับคราวนี้ครับ เลือกที่จะ drop กระสุนแทนแล้วครับ โอเคครับ drop กล่อง
Our industry grows to support us.
กระสุนครับ ด้านขวาครับ Combat Engineer พยายามจะไปยึดดาวครับ
A T grenades now available to all conscripts.
แต่ก็ยังโดน เอ็ม จี มันต่ออยู่ดีฮะ เอ็ม จี เอ็ม จี กระบอกนี้สร้างปัญหาให้โซเวียตมากเลยมายเหลือเกินนะเอาละครับ Pioneer Squad ครับวางกับดักระเบิดเรียบร้อยแล้วครับ เอาละครับ Osttruppen ครับโดนลุมครับ จังหวะนี้กลับไหม
We are losing a sector.
จะกลับไหมยังไม่กลับครับ กลับแล้วครับสองสองสองวิ่งมาแล้วครับ ตอนนี้ครับ Osttruppen ครับยังไม่เก็บกระสุนเลยครับ
Luftwaffe supply overflights are ready and await your command. The enemy has killed a machine gun crew.
Ready as will ever be. As will ever be.
ตอนนี้ครับเวมัคครับมีกระสุนอยู่ ห้าห้าร้อยเลยครับ ยังคงเล่นเรื่อยๆครับไม่ยึดดาวเลยครับเอาละครับดาวตรงกลางกำลังยึดครับ
Something built or blown up? Pioneers ready for anything!
The enemy is attempting to steal our sector.
เอ็ม จี สี่สองครับน่าจะโดนเก็บไปนะฮะ
Pioneers have finished!
Enemy forces are securing our territory.
เอาละครับตอนนี้ครับเริ่มวางระเบิดไปทั่วแมปแล้วครับ ผ่านไปสิบเอ็ดนาทีครับ ที เจ็ดสิบคันแรกยังไม่มาครับ ยังคงบัฟเป็นกลุ่มๆอย่างนี้ครับ อ้าวสองสองสองครับเกือบตายครับ ยังไงครับ กดอูล่าครับวิ่งตามสองสองแล้วครับจังหวะนี้ เอาละครับสองสองสองน่าจะตายหรือเปล่า กดโยนระเบิดแล้วครับลาก่อนครับสองสองสอง เอาละครับตอนนี้ครับออโต้เป็นครับวิ่งกลับบ้านแล้วครับไม่อยู่แล้วครับ เยอะ
The enemy is inflicting losses upon us.
เยอะเหลือเกิน
Under infantry fire!
เอาละครับดูเหมือนว่าเวมักจะออก เอ็ม จี สี่สอง มาเพิ่มครับ ตอนนี้ครับออโต้เป็นครับ โดนลุมอยู่ครับยังไม่กลับครับเหลือสามคนแล้วครับกลับแล้วครับ
The more we kill, the more that come! Ostruppen ready.
ผมว่าเวมักอาจจะ เล่นสบายๆครับเพื่อเอา skill รอเว artillery support ครับ ถ้าใครทันยุค ยุค commander คนนี้
The Maschinengewehr team is awaiting orders.
ดังๆนี่จะบอกเลยครับว่า โดนโดนเผาบ้านรัวๆแล้วครับ
Orders!
เวมักน่าจะรอเลเวลสิบสองครับตอนนี้ รอถล่มเรเวครับ
Да, товарищ. We have the point. Replacements have arrived.
Conscript squads may now throw volleys of anti-tank grenades.
เอาละครับข้ามไปสร้างฐาน Heavy Panzer Corps เลย
The enemy has broken our supply line.
ครับ อาจจะได้เห็น Panther ครับ แล้วก็ Sturmpanzer Bomber ก็เป็นได้ฮะ Sturmpanzer Bomber ที่ชุดเดียว conscript เดินเป็นหมู่คณะนี่จะหายไปเป็นหมู่คณะด้วยนะฮะ
Defend this territory, comrade!
Ostruppen ready.
Our territory is falling into enemy hands.
Hilfswilliger. I'm hit!
โซเวียตไม่น่าจะออกรถถังแล้วครับเนี่ย น้ำมันจะครบสองร้อยถังแล้วครับยังไม่สร้างฐานใหม่เลยครับ กระสุนก็ไม่ค่อยพอใช้แล้วครับตอนนี้โซเวียต ยังไม่ออกรถถังมาเพิ่มครับ
How can I help?
We have more conscripts at our disposal.
เอาละครับ conscript ครับตอนนี้หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดครับเจ็ดหน่วย ตอนนี้ครับโซเวียตมี conscript อยู่ในมือเจ็ดหน่วยนะครับ
We are losing supplies to the enemy.
Ready as we'll ever be. Osttruppen here.
เอาละครับ เดี๋ยวนะฮะ ออกบัมบ้าครับไม่ออกเพนเทอร์ครับ กะว่าจะมาชุดเดียวให้ conscript หายวับไปกับตาเลยนะ
Contact infantry! Osttruppen awaiting.
เอาละครับ
Standing by!
บัมบ้าจะมาถึงในไม่ช้านี้เป็นแน่นอนครับ
Good work, Osttruppen. We have liberated the objective.
เอาละครับออตตูเป้นครับตอนนี้ยังไงเอ่ย ยังคงเลือกแฮงฮัตเตอร์เฮกติกเหมือนเดิมนะครับเนี่ย commander ของโซเวียต
Sturmpanzer four is reporting for duty.
ทั้งที่กระสุนไม่ค่อยจะมีใช้แล้วครับทำไมถึงเอา commander คนนี้ล่ะเนี่ยตายแล้ว
Your orders, comrade. Soldiers ready.
เอาละครับมีการใช้ supply drop zone อีกแล้วครับ drop น้ำมันที่ด้านซ้ายครับ เอาละครับบัมบ้าครับตอนนี้ อัปเกรดปืน เอฟ จี สี่สิบสอง พร้อมยิงครับเอาละครับกำลังจะเจอกันเร็วๆนี้แน่นอนครับเอาละครับลูกแรกมาครับ ไม่โดนใครเลยครับ เอาละครับลูกนี้ครับตายไปสามครับ
The enemy is taking our territory.
ยัง conscript ครับยังตามไม่หยุดนะฮะ ทั้งที่เขายิงถล่มเละเลยนะครับเนี่ย เอาละครับ
The enemy has driven a wedge in our line.
เจ็ดหน่วย ครับตอนนี้จะเหลือ จะเหลือกลับบ้านกันกี่หน่วยครับมาดูกันครับบัมบ้าครับเลือดเหลือน้อยกว่าครึ่งหลอดแล้วครับ
Resupply by air is now available, Commander.
โอเคครับ สิ่งที่พวกเรารอคอยกำลังจะได้เห็นครับ ทีเจ็ดสิบคันแรกนั่นเองครับ
Awaiting orders.
Rifleman ready. Sniper ready. Your command?
ตอนนี้คุณคุณลูล่าบอกว่าเลือดโซเวียตของแท้ครับใช่ฮะ ของแท้แน่นอนครับ คูแมนเวฟแบบนี้
Contact infantry!
Fall back! Fall back now! I can't kill us all!
I suppose you need cannon fodder.
Sniper standing by. The new men have arrived!
Osttruppen!
My rifle is ready.
I suppose you have orders?
Heavy Panzer, ready for orders.
ตอนนี้สตัมบ้า เอ่อ สตัมเพนเซอร์บัมบ้ากำลังจอดซ่อมแล้วครับ
Ready.
มีอะไรครับคุณโอเดน เห็นอยู่ๆอยู่ๆก็หลุดขำออกมานะฮะ
หายหมดละ ไม่มีอะไรฮะ
Ostropen ready.
เอาละครับ conscript ครับ
Sniper ready.
ชุดเดิมครับ ยังยังคงเลือกที่จะมากันเป็นหมู่คณะครับ
Tovarish. Fire on this position!
เอาละครับ มีการสร้างรถถัง Rocket Werfer ด้วยนะฮะ Panzerwerfer สี่สองครับ สไตล์การเล่นนี่จะคล้ายๆคุณยามเลยนะครับเนี่ย
Open here.
เอาละครับตายครับ sniper ครับ ถูกสังหารสักทีครับ เอาละครับบัมบ้าครับยิงลูกแรกครับไปครับคนตะทิตายทันทีสองคนครับ
Half track has arrived.
เอาละครับโดนเพิ่มมาอีกครับ เวเฟอร์ครับมาจะถึงแล้วครับ หลังจากที่ปาระเบิดเพลิงได้แล้วก็วิ่งกลับบ้านทันทีเลยครับ เอาละครับตอนนี้ครับบัมบ้าครับกำลังไล่ยิงครับ เอาละครับบัมบ้าครับเห็นทีเจ็ดสิบแล้วครับ เอาละครับทีเจ็ดสิบน่า จะสั่งยิงทีเจ็ดสิบเลยไหมครับมาดูกันครับบัมบ้า เอาละครับ Rocket Werfer ครับยิงถล่มบ้านแล้วครับ
Railway cannon has reloaded.
อุ้ยเกือบตายครับ บัมบ้าถ้าตามไปซ้ำนี่หายแน่นอนครับชุดนี้
Conscripts ready and willing!
ตอนนี้ดูเหมือนว่าเวมักยังคงเล่นสบายๆนะครับตามไปยิง railway artillery support หน่อยดีไหมฮะ ตอนนี้ railway artillery support พร้อมยิงแล้วครับ
We have
It's done.
เอาละครับบัมบ้าครับกำลัง เคลื่อนที่เข้าไปในพื้นที่ของ ของโซเวียตครับมีทีเจ็ดสิบสองคันต้อนรับเขาอยู่ครับ เอาละครับโดนไปนัดแรกครับสะดุ้งเลยครับพีเจ็ดสิบ ยืนติดกันแบบนี้เดี๋ยวก็ซวยแล้วครับ ตอนนี้ครับเวมาครับน้ำมันพอออกเพนเทอร์แล้วครับแต่ยังคงไม่ออกครับ เอาละครับยิงถล่มบ้านแล้วครับจังหวะนี้ กดใช้ skill ด้วยครับ bunker bust busting barrage ครับ เอาละครับเพนเทอร์คันแรกกำลังจะออกมาในไม่ช้าครับ
Territory increase.
เอาละครับ Rocket Werfer ครับโดนไปครับแต่ยังไม่หมดหน่วยครับตายไปประมาณสี่คนครับ เอาละครับ ทีเจ็ดสิบก็พยายามไล่ล่าบัมบ้าครับ อ๋อ ทีเจ็ดสิบครับโดนยิงจากด้านข้างครับ เอาละครับตอนนี้ครับเริ่มเดินเข้าบ้านแล้วครับ ทีเจ็ดสิบครับคันแรกครับตายลงไปเรียบร้อยครับ เพนเทอร์ยิงเข้าไปครับหายไปเลยจังหวะนี้ เอาละครับ ทีเจ็ดสิบครับตายครับจังหวะนี้
We have lost one of our armored vehicles.
พยายามจะไป ตามล่า เวเฟอร์ครับ เวเฟอร์หนีไปแล้วครับ เอาละครับสับกันอย่างนี้เลยเหรอ เอาละครับมีการกดใช้ Norway artillery support แล้ว อ่ายืนกันเป็นหมู่กันนะครับเวเวอร์ครับซ้ำหน่อยครับ
Our H Q is under attack.
เอาละครับเวเวอร์ครับซ้ำไปครับแต่ไม่รอใครเลยครับ ตอนนี้ครับโซเวียตครับกำลังจะหมดแล้วครับ เหลือ conscript สามหน่วยสุดท้ายแล้วครับ ยังคงไม่ยอมแพ้ครับยังคงเดินหน้าสู้ต่อไปครับ ตายลงไปสองหน่วยแล้วครับหน่วยสุดท้ายก็ตายลงครับ ตายลงไปพร้อมกับการกดยอมแพ้แล้วครับ โอเคครับขาดลอยอีกเกมหนึ่งเลยครับ โอเคครับจบคู่นี้ผมไม่ถ่ายต่อแล้วนะฮะ ขอไปพักแล้วครับไม่ไหวฮะ ขอบคุณที่ติดตามชมกันตั้งแต่เกมแรกครับ โอเคครับลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
ไม่ถ่ายคู่เราด้วย